สวัสดีครับกลับมาพบกับฟิสิกส์วันละข้อกันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมากับเรื่องเซตซีรีส์ใหม่เลยนะครับที่จะต่อจากกลศาสตร์ที่น้องๆม ห้า หลายๆคนกำลังจะเริ่มเรียนกันต่อจากเรื่อง Simple Harmonic ก็คือเรื่องคลื่นนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราโฟกัสลงไปในเรื่องคลื่นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้ยากเท่าไหร่ถูกป่ะครับแต่ว่าจะเป็นการเรียนในอีกลักษณะหนึ่งและของฟิสิกส์มปลายก็คืออาจจะนึกภาพตามไม่ค่อยออกแต่ว่าตัวเรื่องก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเริ่มต้นอ่านโจทย์กันก่อนน้องจะได้เห็นภาพเดี๋ยวพี่จะให้น้องเดาได้ว่าข้อนี้เนี่ยเป็นสมบัติข้อไหนนะครับ เอส หนึ่ง และ เอส สอง เป็นแหล่งกำเนิดคลื่น อาร์ พัน อยู่ห่างกัน สี่จุดสอง เมตร โดยแหล่งกำเนิดคลื่นทั้งสองเนี่ยต่างให้คลื่นที่มีความยาวคลื่น หนึ่ง เมตรครับ จงหา สอง อย่าง อย่างแรกจงหาตำแหน่งซึ่งคลื่นเสริมกันเนี่ยมีทั้งหมดกี่แนว หรือว่าแนวของคลื่นที่เสริมกันนั่นเองนะครับ และ สอง คือจุด P ที่อยู่ใกล้แหล่งกำเนิด เอส หนึ่ง ที่สุดเนี่ยอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิด เอส หนึ่ง เท่าไหร่นะครับ ข้อนี้ติ๊กตอกติ๊กตอกรู้หรือยังว่ามันเป็นสมบัติข้อไหน สมบัติมีสี่ข้อด้วยกันครับ สะท้อน หักเห เลี้ยวเบ แล้วก็แทรกสอด นี่สมบัติข้อไหนเอ่ย เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเห็นคำคำหนึ่งแล้วน่าจะตอบได้แล้วก็คือคำว่าเสริมกันนั่นเองนะครับ คำนี้มีอยู่ในสมบัติข้อเดียวเลยครับ ก็คือการแทรกสอดของคลื่นนั่นเองนะครับ คำถามคือแล้วเราจะหายังไง เราค่อยๆมาแยกมองดีกว่านะครับ ว่าข้อนี้วิธีการมองจะมองยังไงครับ พี่เริ่มจากข้อหนึ่งก่อนเลยครับ ข้อหนึ่งย่อยก่อน เขาบอกว่ามีตำแหน่งซึ่งเสริมกันทั้งหมดกี่แนวนะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องคลื่นนะครับ ที่เป็นเรื่องแทรกสอดเนี่ย มันก็จะมีสองสูตรด้วยกันนะครับ พี่ขอเขียนสูตรแล้วกันนะครับ ซึ่งเราจะได้ว่าเสริมกับหักล้างแตกต่างกันนะครับ แต่เราจะพูดถึงเสริมเป็นหลักแล้วกันนะครับ เราจะได้ว่าถ้าเป็นเสริมภาษาคลื่นเราจะเรียกว่า antinode นะครับ เราจะได้ว่ามันจะมีสองสูตรครับ คือ เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี นะครับ จะเท่ากับ d sin theta แล้วก็จะเท่ากับ n lambda นั่นเอง โอเคไหมครับ พี่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยสูตรนี้เป็นอย่างดีนะครับ แต่หลายๆคนไม่รู้ว่าแล้ว เอส หนึ่ง พี กับ เอส สอง พี คืออะไรครับ อธิบายง่ายๆแบบนี้ครับ คำว่า เอส หนึ่ง พี กับ เอส สอง พี เนี่ยหนึ่งเลยคือเราต้องมีจุดหนึ่งก่อนที่เราจะจะดูว่าจุดนี้ครับ เป็นจุดเสริมหรือจุดหักล้าง ซึ่งหลายๆคนเข้าใจว่ามีแค่สองจุด ซึ่งจริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นจุดเสริมหรือจุดหักล้างก็ได้นะครับ แต่เราเดาไว้ก่อนว่าจุดนี้อาจจะเป็นจุดเสริมหรือจุดหักล้าง ซึ่งพี่สมมติง่ายๆก็คือจุด P นั่นแหละนะครับ จริงๆอาจจะเป็นจุดอื่นก็ได้ พี่อาจจะมาจิ้มตรงนี้ จิ้มตรงนี้ หรือจิ้มตรงนี้ก็ได้ โอเคไหมครับ ซึ่ง เอส หนึ่ง พี คือให้เราลากเส้นว่าจาก เอส หนึ่ง ถึง P เนี่ยความยาวเท่าไหร่ และ เอส สอง พี ก็ให้ลากจาก เอส สอง คือแหล่งกำเนิดเนี่ยถึง P เนี่ยแล้วหาว่าความยาวเป็นเท่าไหร่นั่นเอง โอเคไหมครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้สมมติพี่บอกว่าพี่มองที่จุด P ถูกป่ะ ก็เอาระยะตรงนี้กับระยะตรงนี้มาลบกันนั่นเอง โอเคไหมครับ ซึ่งถ้าหาได้ก็ดีหาไม่ได้ก็ต้องหาให้เจอว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ แล้ว d sin theta ล่ะคืออะไร เหมือนเดิมครับ d sin theta เนี่ยก็คือให้เราจิ้มมาจุดหนึ่งเหมือนกัน แต่เราจะวัดมุม มุมจากไหนครับ ก็คือเราจะมีแนวกลางอยู่แบบนี้ อันนี้เขาเรียกแนวกลาง โอเคไหมครับ เราจะลากแบบนี้เพื่อหามุมให้เจอว่ามุมตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ แล้วเอาไปแทนใน d sin theta นั่นเอง โอเคไหมครับ แต่คราวนี้คือแล้วถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าตำแหน่งเสริมกันมีทั้งหมดกี่แนวถูกปะทำยังไงดีนะครับ เราให้เราโฟกัสที่สูตรนี้เลยครับ d sin เซตาเท่ากับ n lambda ทำไมล่ะครับพี่อันนี้เนี่ยอาจจะอธิบายยากนิดนึงนะครับแต่ขออธิบายสั้นๆแล้วกันก็คือเราอ่ะจะมองครับว่าแนวสุดท้ายคือถ้าเกิดเรามองเนี่ยเวลามันเกิดการแทรกสอดกันก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับปึ๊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 บแบบนี้ไปเรื่อยๆถูกไหมครับเราจะหาครับว่าแนวสุดท้ายมันจะอยู่ตรงไหนเพราะว่าแนวสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องอยู่แถวๆนี้อยู่แล้วอะอยู่ใกล้ๆตรงนี้คือจะเลยไปตรงนี้ไม่ได้แล้วเลยไปตรงนี้ไม่ได้แหละเพราะว่ามันเหมือนกับอาจจะมีกำแพงกั้นอยู่หรืออาจจะมีสิ่งกีดขวางกั้นอยู่นั่นเองนะครับเราก็เลยจะมองว่าแนวสุดท้ายมันควรจะอยู่ตรงนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำมุมฉากพอดีเห็นปะมันจะทำมุมฉากพอดีกับแนวกลางนะครับดังนั้นเราก็เลยใช้สูตร d sin เซตาและแทนค่าของเซตาเป็นเก้าสิบองศาเพื่อดูก่อนว่าแนวสุดท้ายอยู่ตรงไหนนะครับ พี่แทนค่าให้เห็นเลยแล้วกันนะครับก็จะได้ว่า d sin เซตาจะมีค่าเท่ากับ n lambda นั่นเองโอเคไหมครับโดยเราจะแทนค่าของ sin เซตาเนี่ยเป็น sin เก้าสิบองศาซึ่ง sin เก้าสิบองศาเนี่ยนะครับมันมีค่าเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นก็คือตัดทิ้งได้เลยเข้าใจความหมายเนาะก็คือเอา d คูณหนึ่งก็ได้ d เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น d เท่ากับ n lambda นั่นเองแล้วเราจะพยายามหาให้เจอครับว่า n เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่เพราะมันจะบ่งบอกว่าจำนวนแนวของเราจะมีค่าเท่าไหร่นั่นเองนะครับซึ่งจะได้ว่าค่า d เขาบอกมานะครับ d คือระยะห่างของแหล่งกำเนิดทั้งสองมีค่าอยู่ที่ สี่จุดสอง นะครับก็จะเป็น สี่จุดสอง คูณหนึ่งจะเท่ากับ n แล้วก็คูณด้วยหนึ่งเช่นเดียวกันเพราะโจทย์บอกความยาวคลื่นมันอยู่ที่หนึ่งเมตรตรงนี้ นะครับเผื่อใครมองไม่เห็นความยาวคลื่นหนึ่งเมตรเนาะพี่ก็เลยจะได้ว่า n ของพี่นะครับจะมีค่าเท่ากับ สี่จุดสอง นั่นเองสิ่งต่อมาที่เราต้องทำครับเราจะได้ว่าแนวที่ สี่จุดสอง มันมีอยู่หรือเปล่า เวลาเราพูดถึงแนวมันก็ต้องเป็นแนวแนวกลางแนวที่หนึ่งแนวที่สองแนวที่สามแบบนี้ถูกไหมครับมันมีแนวที่ สี่จุดสอง ป่ะ ไม่มีถูกไหมครับคำถามคือถ้าเกิดเป็นแบบนี้เราควรจะตอบสี่แนวหรือห้าแนว คำตอบคือไม่ใช่ทั้งคู่ครับอย่างแรกเลยเราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเรามองการแทรกสอดนะครับมันจะมีทั้งด้านบนและด้านล่างสมมาตรกันความหมายคือสมมุติว่าด้านบนอันนี้คือแนวกลางเนาะด้านบนแนวกลางนี่มีสามเส้นด้านล่างแนวกลางก็ต้องมีสามเส้นตามไปด้วยดังนั้นเราเลยจะได้ว่าเราจะต้องคูณสองเพราะมันมีทั้งสองด้านถูกไหมครับและอย่าลืมบวกหนึ่งตรงนี้เข้าไปด้วยแต่ก่อนที่เราจะคูณสองเราต้องหาให้เจอก่อนว่าแล้วด้านบนที่เราหามาเนี่ยมีทั้งหมดกี่แนวหลายๆคนก็จะมีสองคำตอบในใจและคือไม่สี่ก็ห้า ถามว่าควรจะตอบว่าถ้าเกิดเรามองแค่ครึ่งบนเนี่ยมีสี่หรือห้าแนวครับ คำตอบคือมีสี่แนวสี่เพราะถ้าเกิดสมมติมีแนวที่ห้าโผล่ขึ้นมามันจะต้องโผล่ไปแบบนี้แหละเพราะว่าเรามองเส้นนี้เป็นจุดตัดถูกไหมครับดังนั้นแนวที่ห้าต้องเกินแนวเส้นนี้หรือแนวสิ่งกีดขวางนี้ไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นทุกครั้งเลยนะครับเวลาน้องคิดจำนวน n มาสำหรับกรณีที่เราคิดแนวเสริมหรือแนวหักล้างทั้งหมดเนี่ยต้องปัดลงเสมอครับ โอเคป่ะปัดลงก่อนและเราจะได้ว่าเราจะเอาไอ้แนวที่เราปัดลงเรียบร้อยเนี่ยนะครับมาคูณสองนะครับก็คือเอาสี่ตัวเนี้ยมาคูณสองก็คือเป็นแนวด้านบนกับแนวด้านล่างนะครับอันนี้พี่ขอเขียนเป็นแนวเสริมมานะ เป็นแนวเสริมนะครับ แนวเสริมของเรา นะครับ จะมีค่าเท่ากับสี่คูณสอง สี่คูณสองมาจากครึ่งบนกับครึ่งล่างแล้วก็บวกหนึ่งคือแนวกลางนะครับดังนั้นเราเลยจะได้ว่าแนวเสริมของเราจะมีทั้งหมดเก้าแนวด้วยกันครับ จบข้อแรก น้องบอกแค่ข้อแรกก็กินเวลาไปประมาณนึงแล้วนะครับแต่พี่อยากจะให้น้องเรียนรู้จากการที่น้องมาฟังพี่อธิบายด้วยนะครับเพื่อเราจะได้ไปทำโจทย์เองต่อได้ในอนาคตนั่นเองนะครับโอเคมาดูข้อสองกันดีกว่าข้อสองอาจจะยากนิดนึงแต่จะมาสอนวิเคราะห์ว่าวิเคราะห์กันยังไงนะครับเขาบอกว่าจงหาจุด P ที่ใกล้แหล่งกำเนิด เอส หนึ่ง ที่สุดว่าอยู่ห่างจาก เอส หนึ่ง เท่าไหร่ ซึ่งเราจะได้ว่าเอ๊ะแล้วจุด P ตรงนี้มันจะใกล้ เอส หนึ่ง ยังไงหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นพี่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดเลยสำหรับการจะอธิบายครับก็คือเราจะต้องเห็นครับว่าแล้วแนวเสริมกันเนี่ยมันมีมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งคำว่าจุด P ตรงนี้เนี่ยมันคือจุดที่เสริมนะจุด P ที่เป็นแนวเสริมอันนี้อาจจะขาดไปนิดนะครับจุด P วงเล็บ antinode อย่างนี้แล้วกัน นะครับมันขาดไปนิดนึงเพราะว่าจุด P เนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ได้กำหนดมาเลยว่าเป็นจุดอะไรเลยเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะหาค่าได้ถูกป่ะงั้นพี่ก็กำหนดเลยว่าเป็นจุดที่เป็น antinode ละกันหรือว่าเป็นจุดที่เป็นจุดเสริมกันละกันคราวนี้ย้อนกลับมาครับเรามาวาดให้ดูว่าแล้วจุด P จะอยู่ใกล้ที่สุดได้ยังไงล่ะนะครับเราจะได้ว่าถ้าเราพูดถึงแนวเสริมเนาะก็จะได้ว่าแนวนี้เป็นแนวกลางถูกไหมครับและอันนี้คือแนวเสริมที่หนึ่ง อันนี้คือแนวเสริมที่สองอันนี้คือแนวเสริมที่สามสมมติว่ามันมีแค่สามแนวละกัน อย่างนี้เราพอจะเห็นอย่างว่าถ้าเราอยากจะหาจุด P เนี่ยที่อยู่ใกล้แหล่งกำเนิด เอส หนึ่ง ที่สุดเพราะเราจะเห็นถูกไหมครับว่ามันจะมีจุดนี้จุดนี้จุดนี้เป็นแนวเสริมหมดเลยแต่เราจะเห็นถูกป่ะว่าอย่างจุดนี้เนี่ยเป็นแนวเสริมที่หนึ่งเขาเรียก เอ หนึ่ง อย่างจุดนี้เป็นแนวเสริมที่สองเขาเรียก เอ สอง และจุดนี้เป็นแนวเสริมที่สามเขาเรียกว่า เอ สาม นั่นเองนั้นพอตอบพี่ได้ยังครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าพี่อยากจะหาจุด P ที่ใกล้แหล่งกำเนิดที่สุดมันควรจะหายังไง บางคนน่าจะพอมองออกนะครับมันก็ควรจะเป็นแนวเสริมที่มากที่สุดไงถูกปะแล้วเราหามาได้เรียบร้อยแล้วว่าแนวเสริมเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่แนวถูกไหมครับดังนั้นเราก็ควรจะไปโฟกัสที่แนวที่สี่นั่นเองว่าแนวที่สี่เนี่ยมันทำให้จุด P เนี่ยอยู่ตรงไหนโอเคไหมครับ คราวนี้สิ่งต่อมาเรามาดูสีเหลืองกันนะครับเราจะมาโฟกัสกันแล้วเพราะว่าสิ่งที่เราต้องหาให้เจอเนี่ยคือเราต้องหาให้เจอครับว่าแล้วระยะห่างของแหล่งกำเนิดถึง P กับแหล่งกำเนิดถึง S แต่ละตัวเนี่ยมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ โอเคไหมครับน้องจะเห็นภาพชัดเจนเราต้องหาให้เจอว่าเส้นนี้ นะครับกับเส้นนี้มันมีระยะห่างเท่าไหร่นั่นเองนะครับทำไงดีครับพี่สิ่งที่พี่จะทำเลยครับก็คือไม่รู้ถูกปะก็สมมติสิสิ่งที่ต้องการคือ x ป่ะครับ ถ้าพี่รู้ว่าตรงนี้เป็น x รู้ว่าตรงนี้เป็น สี่จุดสอง พี่จะหาตรงนี้ได้ปะ เราก็เห็นชัดเจนนะครับรูปมันออกจะชัดเจนเนาะว่ามันเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมมุมฉากถูกไหมครับพี่ก็เลยจะได้ว่าก็พีทาโกรัสสิครับก็เลยจะเป็น x กำลังสองแล้วก็บวกด้วย สี่จุดสอง ทั้งหมดกำลังสองแล้วถอด square root เนี่ยครับ โอเคไหมดังนั้นเราเลยจะได้ว่าคราวนี้ข้อสองย่อยเนี่ยเราจะมาใช้สูตรนี้ทำกันแทนก็คือ เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับ n lambda นั่นเองนะครับดังนั้นพี่เลยจะได้ว่าเราเริ่มจาก เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี ก่อนแต่สังเกตเขาใส่ค่าสมบูรณ์ก็คือต้องเอาตัวที่มากตั้งนะครับซึ่งชัดเจนว่าตัวที่มากตัวนี้แน่ๆเลยถูกปะดูจากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากด้านตรงข้ามมุมฉากจะต้องมีความยาวที่สุดถูกไหมครับ พี่ก็เลยจะได้ว่าไงพี่ก็เลยจะได้ว่า square root x กำลังสองบวกด้วย สี่จุดสอง กำลังสองนะครับ แล้วลบด้วย x ถูกปะก็คือเอาเส้นนี้ นะครับ ลบด้วยเส้นนี้ถูกปะ จะต้องมีค่าเท่ากับ n ซึ่ง n จะต้องมีค่าเท่ากับสี่ก็คือแนวสุดท้ายนั่นเองพี่อธิบายไปเรียบร้อยนะครับเราจะเห็นว่ามันใกล้ที่สุดก็คือแนวที่มากที่สุดที่เป็นไปได้นั่นแหละนะครับแล้วก็คูณกับความยาวคลื่นคือหนึ่งนั่นเองที่เหลือแก้สมการหา x ให้เจอเพราะ x คือระยะห่างจาก เอส หนึ่ง ถึง P ป่ะครับ ใช่ป่ะทำไงดีล่ะสิ่งที่พี่จะทำพี่ย้ายข้างก่อนเลยครับ อ่ะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเนาะและกำลังสองมันจะกลายเป็น x กำลังสองบวกด้วย สี่จุดสอง กำลังสอง จะเท่ากับสี่บวก x ทั้งหมดกำลังสองป่ะครับใครกระจายกำลังสองแบบกระจายแบบนี้พี่ตีนะ โอเคไหมเวลาเรากระจายต้องกระจายแบบหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังแล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองนะครับมันจะได้ออกมาเป็น x กำลังสองแอบเอา สี่จุดสอง ไปคูณกันนิดนึงนะครับ สี่ สองคูณสี่ สองเนาะได้สี่ แปด แปดแล้วก็สิบหกถูกปะก็จะเป็นสี่ หกทดหนึ่งเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นหนึ่งก็คือเป็นหนึ่ง เจ็ด หก สี่ถูกไหมครับใส่จุดสองตัวเนาะก็คือเป็น สิบเจ็ดจุดหกสี่ นั่นเอง สิบเจ็ดจุดหกสี่ นะครับจะเท่ากับสิบหกบวกด้วย แปด เอ็กซ์ แล้วก็บวกด้วย x กำลังสองสิ่งที่เราเห็นชัดเจนเลยก็คือเราจะได้ว่า x กำลังสองหายไปทั้งสองฝั่งหลายๆคนเริ่มยิ้มเพราะอะไรเพราะว่ามันคิดเลขง่ายขึ้นเพราะว่าเมื่อไหร่มีกำลังสองเนี่ยมันต้องมานั่งแยกตัวประกอบมันวุ่นวายถูกป่ะแต่พอ x กำลังสองหายคำตอบน่าจะสวยขึ้นนะครับเราก็เลยจะได้ว่าขอขึ้นมาตรงนี้เนาะ มันก็เลยจะกลายเป็นอ่ะขอแบ่งที่นิดนึง นะครับมันก็เลยจะกลายเป็น สิบเจ็ดจุดหกสี่ จะมีค่าเท่ากับสิบหกบวกด้วย แปด เอ็กซ์ นั่นเองนะครับพี่ย้ายข้างอย่างรวดเร็วเอาตัวนี้ย้ายไปลบกับตัวนี้เนาะมันก็จะมีค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสี่ จะมีค่าเท่ากับ แปด เอ็กซ์ น่าจะเอาแม่สี่ตัดได้นะครับก็จะกลายเป็น ศูนย์จุด สี่หนึ่ง ดังนั้น x เดียวของเราจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ห้า เมตรนั่นเองจบ สำหรับข้อนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องคลื่น น้องคนไหนเคยเรียนเรื่องคลื่นมาแล้ว อาจจะคิดว่าเฮ้ยเรื่องคลื่นง่ายน่าเก็บคะแนน แต่ถ้าเกิดเราเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้สำคัญเนาะอย่างที่เรารู้กันว่าตอนนี้เนี่ยคนที่ออกข้อสอบคือสสวท ซึ่งสสวทเนี่ยครับเขาจะเน้นให้เราคิด ซึ่งโจทย์ที่น้องจะเจอในข้อสอบจริงพี่บอกได้เลยค่อนข้างชัวร์ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องจะไม่เคยเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเพราะเป็นโจทย์ออกใหม่งั้นหน้าที่ของน้องเลยคือถ้าเกิดน้องอยากทำคะแนนให้ได้น้องต้องคิดให้เป็นว่าเฮ้ยถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้เราจะแก้ปัญหากันยังไงถ้าใครยังคิดว่าการที่เรียนรู้จากการไปนั่งทำข้อสอบเก่าแล้วก็จำวิธีทำมาแล้วจะทำข้อสอบได้พี่บอกเลยว่าน้องคิดผิดหวังว่าน้องเนี่ยจะเห็นเจตนาของพี่เนาะว่าการที่พี่พยายามคิดให้น้องดูไม่ได้มีสูตรลัดในการทำโจทย์อะไรเนี่ยมันมีเหตุผลนะครับว่าเพราะอะไรเพราะสุดท้ายเขาไม่ได้อยากรู้ว่าน้องจำได้หรือเปล่าแต่เขาอยากรู้ว่าน้องคิดเป็นหรือเปล่าหรือวิเคราะห์เป็นหรือเปล่านั่นเองโอเคไหมครับ ก็หวังว่าน้องจะได้ประโยชน์จากการทำโจทย์ของพี่ข้อนี้นะครับอย่าลืมถ้าเกิดสมมติทำเสร็จแล้วสงสัยตรงไหนอย่าลืมมาพิมพ์คอมเมนต์คุยกันหรือว่าจะคุยอย่างอื่นก็ได้นะครับให้กำลังใจพี่อะไรแบบนี้ในคอมเมนต์พี่ก็ยินดีมากๆเลยนะครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วแล้วอย่าลืมนะครับครั้งหน้าก่อนที่จะมาเรียนด้วยกันอย่าลืมดาวน์โหลดโจทย์ในคอมเมนต์ไปทำก่อนที่จะมาฟังพี่อธิบายนะครับแล้วเจอกันครั้งหน้ากับฟิสิกส์วันละข้อครับ